بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 5เหตุผลทำไมอิสลามจึงห้ามดอกเบี้ย ดอกเบี้ยมันอยู่ในระบบทุนนิยมปัจจุบันนี้ ทุนนิยมไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปแต่การมีดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นจุดทำลายเศรษฐกิจโดยรวม และด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงห้ามเอาไว้ในอายะที่เราบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮัรรมัรริบาอัลลอฮฺอนุมัติการค้าขาย และห้ามดอกเบี้ยทีนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมจึงอิสลามจึงห้ามดอกเบี้ยผมจะนำมาแชร์5ข้อดังต่อไปนี้นำมาจากหนังสือนี้นะครับที่ผมเขียนเรียบเรียงนะรวยด้วยซะกาตข้อแรกก็คือเพราะระบบดอกเบี้ยเนี่ยมันขัดกับธรรมชาติธรรมชาติคืออะไรฮะเงินกับเงินเนี่ยสมมติเงิน100 บาทมันเท่ากับเงิน100 บาทแต่ถ้าอยู่ดีๆเราบอกเงิน100 บาทมันเท่ากับเงิน120 บาทอันเนี้ยมันขัดกับธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งของธรรมชาติก็คือว่าเงินมันไม่สามารถจะงอกออกมาเป็นเงินได้แต่ถ้าแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าสมมติว่าผมมีสินค้าชิ้นหนึ่งสมมติเป็นหมวกเนี่ยมูลค่า100 บาทผมไปซื้อมาจากตลาด100 บาทซื้อมาเป็นจำนวนมาก100 ใบแล้วผมไปขายต่อใบละ200 บาทถามว่าแบบนี้สามารถขายเอากำไร100 บาทได้ไหมสามารถทำได้เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมันเป็นการค้าขายเพราะผมไปซื้อสินค้ามาจากที่หนึ่งหรือซื้อมาเป็นจำนวนมากและอาจจะเพิ่ม value บางอย่างอาจจะมาใส่แพ็กเกจที่มันสวยงามและขายต่อแบบนี้การค้าขายอิสลามอนุญาตแต่ดอกเบี้ยก็คือถ้า ระบบมันเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่มีตังค์ต้องการที่จะไปซื้อหมวกมาจำนวน100 ใบ100 พันหมื่นต้องยืมคน 10,000 บาทใช่ไหมฮะแล้วก็ไปยืม 10,000 บาทจากคนหนึ่งในกอแล้วปรากฏว่าเขาก็ให้ผมยืมแล้วก็ผมไปซื้อหมวกเพราะว่าไอ้หมวกเนี่ยจะสามารถทำกำไรหรือขาดทุนก็ได้แต่สิ่งที่การันตีไปเรียบร้อยสำหรับคนที่ปล่อยดอกเบี้ยเนี่ยก็คือ ผมต้องเอาเงินเนี่ยเอาไปคืนเขา สมมติว่า120 บาท ต่อหมายถึงว่าร้อยละ20หรือว่าจะร้อยละเท่าไหร่ก็ตามนะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันไม่สอดคล้องกับธรรมชาติแต่ถ้าคนนั้นเนี่ยให้ 10,000 ผมมาเป็นการร่วมลงทุนอันนี้จะสามารถ ถือว่าเป็นระบบตามธรรมชาติระบบค้าขายที่มีทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนข้อที่2ที่อิสลามห้ามดอกเบี้ยเนี่ยเพราะดอกเบี้ยมันคือการเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาครอบครองโดยไม่ชอบธรรม ฮะโดยเฉพาะคนรวยไปเอาจากคนจนมาอันนี้เป็นที่ชัดเจนนะว่าระบบดอกเบี้ยเนี่ยมันคือเครื่องมือระบบธนาคารต่างๆคือเครื่องมือของคนรวยอันนี้ผมไม่ได้พูดเองโรเบิร์ตคิโยซากิเจ้าของหนังสือผลงาน bestseller ที่ชื่อว่าพ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad เนี่ยเขาบอกว่าระบบธนาคารระบบดอกเบี้ยมันคือเครื่องมือของคนรวยที่สามารถจะไปปล้นเงินหรือเอาเงินจากคนจนได้ข้อที่3ที่อิสลามห้ามดอกเบี้ยเพราะว่ามันการจะยึดโยงกับระบบดอกเบี้ยจะทำให้ผู้คนไม่สนใจทำงานแสวงหาปัจจัยชีพจำ วิกฤตเศรษฐกิจในปี 40 ได้ไหมฮะ เนื่องจากเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งของประเทศไทยปี 40 เนี่ยเนื่องจากคนไปกู้จากธนาคารนี้มาแล้วก็ไปฝากธนาคารนี้เนื่องจากเรทเนี่ยมันต่างกัน จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามเขาเรียกเป็นเสือนอนกินและพอเวลาธนาคารอีกอันนึงเนี่ยที่เขาไปกู้มาจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามพี่น้องก็จะทราบเรื่องนี้ดีนะฮะ เกิดให้ดอกเบี้ยต่ำลงมามันก็เกิดวิกฤตที่เราจะต้องเอาเงินไปคืนเขาและเราไม่สามารถจะคืนเขาได้เพราะ เงินกำไรจากดอกเบี้ยมันไม่สามารถที่จะให้ตามที่เราคาดหวังก็เลยทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในที่สุดดังนั้นดอกเบี้ยเนี่ยมันคืออะไรนะฮะมันคือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะฮะทีนี้ดังนั้นนี่คือข้อที่3ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่สนใจในการค้าขายไม่ รับความเสี่ยงไม่ขวนขวายความรู้เพราะการทำธุรกิจมันต้องอาศัยความรู้แต่การทำดอกเบี้ยระบบดอกเบี้ยเนี่ยไม่ต้องอาศัยความรู้เพียงแค่ว่าเอาเงินไปปล่อยแล้วก็รอดอกเบี้ยที่จะได้มาแบบ confirm แน่นอนข้อที่4ก็คือเพราะดอกเบี้ย มันเป็นการทำลายขาดตัดขาดซึ่งการให้ยืมเปล่าอิสลามเนี่ยมีอีกระบบหนึ่งก็คือกอรดุนฮะซันการให้ยืมเปล่าการให้ยืมเปล่านี่คือการทำความดีระหว่างกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าการให้ยืมระหว่างกันเนี่ยมันเท่ากับครึ่งหนึ่งของซอดาเกาะห์สมมติเรามี 10,000 มีคนมายืมนะ 10,000 แล้วให้ไป 10,000 แล้วเขาคืนมาครบ 10,000 นะเท่ากับเราบริจาคให้เขาไปเนี่ย 5,000 บาทแม้เราจะได้เงินครบ กลับมา 10,000 บาทก็ตามและข้อสุดท้ายก็คือ เพราะส่วนใหญ่แล้วระบบดอกเบี้ยผู้ให้ยืมมักเป็นคนรวยผู้ยืมเป็นคนจนการมีระบบดอกเบี้ยจึงเป็นการขยายช่องว่างของผู้คนในสังคมทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้นคนจนยิ่งจนลงมันต่างจากระบบซะกาตหนังสือผมชื่อว่ารวยด้วยซะกาต ต่างกับระบบซะกาตคืออิสลามส่งเสริมให้มีการแข่งขันทางธุรกิจตลาดเสรีคนเก่งเก่งคนรวยรวยขึ้นไปไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีส่วนหนึ่งจากเงินเมื่อครบรอบปีเนี่ย แบ่ง 2.5% ให้กับคนยากจน และอิสลามปฏิเสธระบบดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยก็คือโอกาสของคนรวยทำให้คนรวยยิ่งรวยยิ่งขึ้น มันเป็นเหตุทำให้ชนชั้นระหว่างคนรวยคนยิ่งห่างขึ้น ถ้ามีระบบดอกเบี้ยแต่ระบบซะกาตดูระบบทุนนิยมทั่วๆไปอ่ะแม้แต่ประเทศไทยเองมันก็ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้นใช่ไหมฮะแต่อิสลามบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ ต้องเป็นระบบ อะไรฮะระบบค้าขายและก็มีระบบซะกาตเข้ามาคนรวยรวยไปไม่เป็นไรแต่ว่าครบรอบปีแล้ว 2.5% แบ่งให้กับคนยากจนนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับจากเนื้อหาที่ผมได้เรียบเรียงมาหนังสือที่เป็นเล่มแรกในเมืองไทยทำดุลละที่พูดเกี่ยวกับการเงินไม่ได้เกี่ยวกับฮาลาลฮารอมนะแต่เกี่ยวกับหลักความมั่งคั่งบริหารการเงินส่วนบุคคลเนี่ยเราจะทำอย่างไรมีด้วยกัน3 part ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ราคารวมส่งเนี่ย 2,250 บาทนะมูลค่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้เป็นหมื่นผมรวบรวมมาใช้ความรู้ศาสตร์ต่างๆเนี่ย10 ปีหลักการที่มาจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครสนใจในวันนี้ยังได้ราคาโปรนะแบ่งเป็น3 part หลักปรับหลักคิดเนี่ยพิชิตเป้าหมายซะกาต18 หลักคิดแล้วก็ส่วนที่2คือ21เคล็ดลับ สู่การเป็นผู้รวยด้วยซะกาตนี่เป็นหลักการที่นำไปปฏิบัติเลย ผมแบ่งเป็นรายละเอียดเนี่ย5หมวดด้วยกัน หมวดหารายได้ บริหารค่าใช้จ่าย มีเงินออม รู้จักทำธุรกิจแล้วก็รู้จักลงทุน 5 ข้อเนี่ยอยู่ใน 21 หรือว่า 26 ข้อตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่ 3 7 เรื่องเสี่ยงทางการเงินที่ขัดขวางคุณไม่ให้รวย มีหลายข้อนะหนึ่งนั้นคือแชร์ลูกโซ่ นะฮะที่มุสลิมหลายครั้งเนี่ยเราติดกับตรงนี้เนี่ยผมนำเอาความรู้ตรงนี้เอามาใส่ทั้งหมดเลย แล้วก็โบนัส 10 อุปนิสัยของเศรษฐีเนี่ยเขาทำแบบนี้ 10 ข้อนะครับใครต้องการหนังสือเล่มนี้ผมให้ราคาโปรพิเศษนะ 5 คนสุดท้าย ราคาตอนนี้เนี่ยจริงๆ 2,250 นะแต่คนชมคลิปนี้พี่น้อง CF 1790 ได้ราคานี้ 5 คนถ้าใครสนใจพิมพ์ CF มาได้เลยครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์